อากาศดีมากเลยนะเราไม่เคยเล่นดนตรีแบบนี้เลยนะครับที่ได้ใส่เสื้อหนาวนะครับดีใจมากเลยครับ ก็ สบายสบายแล้วกันนะวันนี้เบาๆนะเดี๋ยวจะไปสนุกมากเดี๋ยวเราก็กระโดดลงน้ำก็จะเปียกกันไฟช็อตกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนุกแล้วก็รู้สึกมันมากสามารถลงน้ำได้นะครับผมไม่ห้ามแต่ผมไม่ลงแค่นั้นเองนะครับ โอเคโอเคทุกคนเมื่อกี้เราเราเราโบกมือไปแล้ว หนาวมากเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับผมก็ป่วยๆอยู่นะครับทุกคนช่วยกันออกกำลังกายนะครับสองมือขึ้นฟ้า เออ เออว่าง่ายดีมากนะฮะ สองมือขึ้นฟ้า พอเราพูดดังๆคนจะทำตามอัตโนมัติไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะสองมือขึ้นฟ้า มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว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  อันนั้นคืออะไรวะ อันนั้นอันนั้นเป็นการดูฟรีป่ะฮะ มันมีมนุษย์ตรงนั้นจริงๆหรือว่าผมผมเห็นไปเองฮะ ทำไมอยู่อยู่กันแค่นั้นนะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองมือขึ้นฟ้ามันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมเสียที เอามือลงได้เดี๋ยวเมื่อยแค่นี้พอ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส และแม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ช่วยกันร้อง ที่จะให้เธอร้องด้วยกัน บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันให้หยุดหัวใจคงต้องรอให้รอหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคนในชีวิตให้ฝันมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คงก็มีตัวตนเป็นจุดหมายร้องพร้อมกันจ้ะที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ ใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ขอเสียงวัยรุ่นโคราชหน่อยดิ เบาๆเยี่ยมมาก
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนี้คนทุกคนเตรียมตัวร้องพร้อมกันในท่อนต่อจากนี้ร้องว่าจะให้เธอจนกว่า ยอดเยี่ยมมากฮะ หากสุดท้ายฉันไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินแล้วหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ขอบคุณทุกคนครับช่วยกันร้องตาม
มันคงเป็นความรัก มันคงเป็นความรัก